สัมผัสความสุขทุกการนอน หลับสบาย ไร้แรงกดทับ MLILY เป็นแบรนด์ที่นอนและหมอนคุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Memory Foam ที่คิดค้นโดยองค์การนาซาเป็นนวัตกรรมใหม่ มีพื้นผิวรองรับน้ำหนักส่วนต่างๆของร่างกาย ที่สัมผัสขณะนอนหลับได้ดี ออกแบบมาให้มีระดับความแน่นที่แตกต่างกันทำให้ยืดหยุ่นตามลักษณะสรีระส่วนบุคคลได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งสินค้าของเราได้นักฟุตบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทดสอบการนอนแล้วว่า นอนสบายที่สุดและดีต่อสุขภาพของนักเตะในสโมสร จึงได้รับความร่วมมือกับสโมสรภายใต้คำว่า Global Partner of Manchester United ที่นอนของเรามีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนโฟม ที่นอนไฮบริด พร้อมด้วยคุณสมบัติที่ตอบโจทย์เรื่องการนอน ที่สำคัญมีชั้น Memory Foam เป็นวัสดุที่มีคุณสมบัติในการคืนตัวช้าๆ และเมื่อสัมผัสอุณหภูมิร่างกาย จะอ่อนนุ่มลง และปรับเปลี่ยนรูปทรง รองรับร่างกายได้อย่างพอดี กระจายแรงกดทับอย่างสมบูรณ์ ช่วยควบคุมอุณหภูมิ หมดกังวลเรื่องอับชื้น ระบายอากาศได้ดี ทำให้ผู้นอนหลับสบายตลอดคืน สินค้าของเรามีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐาน และปราศจากสารอันตรายที่อาจก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพ หากเลือก MLILY จะหมดปัญหาเรื่องการกดทับ ลดอาการปวดคอ เวลาขยับหรือพลิกตัว ไม่รบกวนคนที่นอนข้างๆ ตอบโจทย์ในเรื่องความสบาย เพราะการนอนเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าร่างกายดี สุขภาพดี ทุกอย่างก็จะดีตาม สัมผัสความสุขของการนอน หลับสบาย ไร้แรงกดทับ MLILY